สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับเนาะ ก็บรรยากาศยามเย็นครับ ครับ ดูรอบๆกันไปก่อนนะครับ ก็ นึกว่าจะไม่มีงานนะครับก็ไม่มีงานนั่นแหละครับ
ถ่ายรูปมาขออนุญาตใครยังครับนี่
ขอแล้วครับ
ลงนี่ขออนุญาตใครยัง
ขอแล้ว
เอากฎหมายอย่างงี้คุณนะ
ผม
เดี๋ยวผมจะฟ้องร้องกรมทางกองบกและกรมทั้งทางอากาศ
<laughs> ผมผมผมขออนุญาตอ่า
ขนส่งคุณไปขอร้องยังผู้ว่าเซ็นให้ยังนี่
ผมผมขอ
มันเคอร์วิดนะ
ผมขอตายายแล้ว
ขอตาย รู้จักไหมเคอร์วิดเขาห้ามถ่ายรูปนี่คุณขออนุญาตใครนี่
ขอตายายแล้ว
กรมไอ้กรมศาสนาคุณต้องไปขอด้วยนะ เอาให้มันหมดเลยย้ายมันเหลือทั้งกรม
เอาให้สักแบนหนึ่งก็ยังดีอย่าให้มันกลม
ไปใส่นี่
เดี๋ยวออกไป
เอาขึ้นมาไปใส่ปลาแล้ว
ใส่กันใส่เนาะจังสิได้บ่ได้เนาะ
โอ้ยใส่กับใส่แล้วเนาะมันทีนี้เอาง่ายปะนั่นก็จะเป็นอ่าขึ้นมาขึ้นมาน้องว่าฉัน
ไปไปไปเสียวเขา
พูดน่ะจุดพุ่นน้อง
โอ้ยเฝ้าไปเดี๋ยวถ่ายคนเนี่ยถ่ายคลิปแบบเดียว ถ้าไปพร้อมกัน มาพี่ให้ถามเนี่ยเรื่องรถเพียงไหนก็ ท่านได้สออยู่
รถคันไหน
นี่เด้อ
ว่า คิวแรก
มันได้เฮ็ดที่หยังเนี่ย
อยากเดี๋ยวบัด
มามา
ทำอะไร
มาเดี๋ยวจะพามาดู รถคันที่ หม้อน้ำทะลุวันนั้นนะครับ
โอ้ยออย
<laughs> โอ้ย
ออยแตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันรั่วนะครับ วันนั้นนะครับที่เพื่อนๆเห็นอ่า หม้อน้ำมันอ้วกออกนะครับ นี่ ออยนะครับ ออยมันแตกเดี๋ยววะ อืม ป้าได้หมอต้มไหมพ่อม เนี่ย เจ้าบาทเนี่ย อืม ป้าเหลี่ยมภาพเลยวะ
ภาพภาพแล้วเนาะ
สิว่าสองหมื่นหุ่นบ่เนี่ย ตัวเนี่ย ของไม่ขึ้นของซ่อมนี่
ของใหม่
เนี่ย
แม่น
สองหมื่น
ของของใหม่นี่ดิ
สองหมื่นคือหมื่นกว่าบาทนี่แหละคันราคานั่นเขาซื้อได้
ของศูนย์เนี่ยล้ออะไรอยากญี่ปุ่นจะมามันโดน
ตัวเนี้ยที่
แม่นครับล้อหลายอย่าง
อืมหันมาเพิ่นบ่เอาบอกหมอนแบบนั้นเลย
บอกเลย
อืม นี่ครับหม้อน้ำที่มันอ้วกออกวันนั้นนะ ปกติแล้ว
อืมปกติแล้ว
ไปแท้
โอ้มาจะใช้ดัง
ได้วะ
บ่เขาจะใส่แล้ว
ได้ใส่
สิบเส้นฟ้ามาน้องให้ว่าจะใส่
อืม ใส่ไปสตาร์ทเพิ่งรู้คือว่าเสียงมันมวนแล้วก็
การบ่ไหล
เออเนาะ
การบ่ไหลบางไงการจะอยู่สี่สิบแต่ของออกไปได้ว่าการสี่สิบว่า
อืม
ไป บ่ได้ก็สิไปเติม
รถเซฟรถเซฟกว่าเก่าเลยเห็นไหม
เทียบไหนอยู่ล้านเจ็ดสิบมาวันนี้อยู่สี่สิบเทียบกันกี่หรอก
การเหลือ ป้า
ปกติเบิดแค่ยี่สิบดิ
รถสามสิบพุ่นเดียวอะ
อืมเบิดบ่คักได้
ไปพี่ไปซื้อหยังอยู่บ่นี่
ไปซื้อของปะ
ไปออกก่อน เดี๋ยวผมตามไป นะครับก็ยามเย็นนะครับก็จะ เดี๋ยวผมจะตามคนพี่เข้าไป เอาไอ้ไอ้ตะควาไปไปใส่ บ่ไปน้ำเพิ่นเดี๋ยว
ไปพี่เปิดไปตามวงก็ใครพี่
ไปเดี๋ยวจะพาไปดูรถกันต่อครับ ก็ มารอใส่แป้งนะครับก็คือเขาตัดรถแล้วนะครับวันนี้ขึ้นได้ สิบสองคันนะครับก็ นู่นนะครับฝั่งนู้นนะครับที่เขาขึ้นแล้วนะ ขึ้นเสร็จแล้วนะครับเป็นรถอ่าบริษัทประกายไพลินนะครับ ส่วน ของพวกผมนะครับก็ยังรออยู่นะครับ น่าจะได้ขึ้นพรุ่งนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับผมก็ฝั่งนี้ก็มีรออยู่ หนึ่งคันของผมนะครับหนึ่ง
เราไอ้รู้เรื่องน้ำ
แล้วก็สองสามสี่ห้าหกคันนะครับฝั่งนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับอ่ารถหลักสิบแปดก็หลายคันนะครับ สังกัดหลักสิบแปดนะครับ
น้องเอาเด้อ ไปบ่ได้รับผู้มาทาง
นี่ครับ ตอนเย็นๆนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ พี่สกอร์ก็ได้กระติกน้ำมาแล้วนะครับ น่าจะตั้งวง <laughs> นะครับ ตามบรรยากาศ ก็ ผมมีอย่างไรครับ นะครับ นี่ก็เป็นอ่าสองหกศูนย์นะครับรถอ่า ชัยวุฒิหรือเปล่านะครับบริษัทชัยวุฒินะครับ ไม่แน่ใจ ใช่แหละนะครับ ก็มีที่มารอด้วยกันก็มีอ่า พี่นำแล้วก็ตาบิ๊กนะครับ ตาบิ๊กแล้วก็ ไอ้สร้าง แล้วก็ผู้ใดอีกข้างหลังพี่สกอ นะครับแล้วก็รถชัยวุฒิเวียงวิเศษ เฮ้ยชัยวุฒิซื่อๆบริษัทชัยวุฒินะครับ นะครับ ฝั่งนี้หกนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกครับเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้น นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ <laughs> ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก นี่ครับ เสียงรถสองหกจะนิ่มๆหน่อยนะครับแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ นิ่มปะ นิ่มนะครับ นู่นนะครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็มีหนึ่ง สอง โอ้หลายคันครับ มีสิบล้อของหลักสิบแปด นะครับ แถวๆนี้นะครับมันบังต้นไม้เนาะ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกินนะครับ จะได้กิน
จ้าเข้าไปก็
จะได้กินไหมหรือไม่ได้กิน
นี่มาไปเก็บผ้าให้เจ้าอยู่ว่าซั่น
ได้ลูกขายแล้ว ได้แล้วขาย
เฮ้ย
ก็ถูกหวย แม่แม่พวก ปิดบ้านเงียบคุณตลาดเนาะ
ไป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 ฟันหรอกค่ะ
ไปไปไปตลาด
ไม่ดำบ่
แอน
กัดไปบ่มี
ไป พ่อไปเอารถมา ไปตัดหัว
สร้างว่าอะไรแล้วสี่สิบห้าสิบไปดูการ์ด
ของข่อยเหลืออยู่สี่สิบ
อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนอนอยู่ร้าน
ไปนอนอย่างอยู่หันจังว่าเมียนอนบ้าน
เออ เออไม่ผัวเราเมียไปเอาผัวใหม่
เบิ่งได้ไหมไอ้
รถขับรถเป็นขี่หลาจังน้อยเมียกับป๋าเดี๋ยวรถ
เอาก็วางกัน
เมียบ่ปลากับปลาเมียแม่นนี่นี่แต่เบิ่ง
เปล่าไหมเดี๋ย
แม่น
ปลาหากิน
เปล่าไหมนะครับ
เอาเว้าดีๆบ่มีแนวกินเด้
ของผมไอ้ สิบ่ได้ขึ้น
เนี่ย
ขึ้นบ่บ่เอาเหลืออื่นไหม
เอาคันที่อะไร
สิบกว่าพุ่นละ
เอา
เว้ยบ่แม่นหรอก
สิบสี่
จะไปนั่งรถเดียววะรถเดียวบ่นั่นนี่เดียว
รถเดียวกับรถตัวไอ้ครับพ่อ
บ่แม่น อันจำนวนยอดบ่ได้เขาขึ้นคือเขา
แล้วมันสี่ไว้เถอะ มื้ออื่นนี่อาจจะเป็นขั้นที่ที่สาม
สิบสี่ตัวมื้อนี้ว่าสิขึ้นสิบสี่ขึ้นได้แค่สิบสอง มื้อนี้ขึ้นได้สิบสองมื้ออื่นก็สิ
สี่ขั้นเศร้าลงวันจันทร์นอกนั้นลงวันอังคาร
บ่แม่นหกแล้ว
ฮะ
หก คันขึ้นได้สิบ คันขึ้นได้สิบสอง
เอารถไถมั่ง
ใช่บุตร
โหรถไถบุญ
พรุ่งนี้หกคันนะครับลงวันจันทร์ ของผมก็น่าจะเป็น
โอ้ได้
เฮ้ย
ผมนี่ได้แค่หกคันน่ะ ยังหรอก
มึงไปแล้วติม
ระเบิดบ่
เปรี้ยวทิม
มันช็อต
สร้างว่า
ก็เป็นไอ้ช็อตอยู่ดอกฝืดพด
เอาถืออยู่อันนะป้าอยู่อัน ตลาดยังก่อน
ของปลอม
อยู่กรุงเทพไหม
เอฟวัน
ว่า เดี๋ยวมาแต่อันเขาไปลงไหม เดี๋ยวขี่รถเมล์ไป
โอ้ยตลาดไอ้ ยามเก่ง
มันฝืดโพด
เออนี่ก็ได้ต้มไม้ดิออยเขาก็ออยไม้ดิออยความผุดไปเบิ้งขาวอองงเลย
อืมเดี๋ยวไปดูไปดู
ออยไม้น้อมออยมันแตก
นี่นะครับรถรถคันนี้ที่ที่ผมมา
ออยไม้เลย ที่ที่
วันนั้นที่หม้อน้ำ
ที่ผม ที่ผมจะซื้อต่อบ่
ที่ผมจะ
นั่นนั่นนั่นออยไม้นั่น ทั้งแท่งเลย
อืม
ออยแค่หกหมื่นกว่าบาทเองต้มตำลงอีกเออ นั่นละขาวๆนั่นละนั่นละ
โอ้เห็นว่าล่ะ
เห็นเห็นแล้วหันขาวๆ เออลงต่ำๆหน่อยนั่นละอีกนั่นละนั่นละออ
นี่ไว
นี่นะครับ
ยไม้
ไปไหม
หกหมื่นกว่าหนึ่งเออจิ๊บจิ๊บ
ยิบยิบสำหรับเจ๊นั่ง
มันบ่เปลี่ยนว่าได้แล้วเพราะคันนี้มันไปฟอกมาจากไอ้
หกหมื่นกว่านะครับ
ศูนย์อยู่ไอ้สารคามเนี่ย
ออกมาจะศูนย์แล้วเนี่ย
ไปฟอกแล้วแปดพัน
ทั้ง ทั้งเบิดนี่สองหมื่นบาท
หลายอยู่
สามแสน
ไปถามว่าได้เพิ่นนี่บ่เบิ่งแต่ว่าคันนั้นนั่นนั่น แสนสามนั่นคันนั้น
ไอ้
นั่นแสนสาม
มันเห็นหลายอย่างเนี่ยกัน
แล้วกลับออกมาได้บ่พอสามเดือนไปเอาอีกสามหมื่นหก
อืม
ยอดว่านั่น
สุดยอดบ่
นะครับ
ถ้าเป็นเท่าแก่อื่นเขาไล่หนี้เรา
เป็นแค่เห็นก็ไรนี่
คุณ
นี่ไปฟอกมาขับไปที่เปลี่ยน
หาหาได้เยอะหาได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าซ่อมก็
เอาเปลี่ยนได เปลี่ยนไดสองลูก
เบิดไหลกัน
เปลี่ยนไดวินกับจานไดวินแล้วก็คาร์ดตัวใหม่เลยอยู่ที่เคซี
คาดก็เฮ็ดให้เด่นอันนี้คาดก็เฮ็ดให้อีกเด่น
อ่าเคซี
เพราะว่าไปฮู้ว่าคือได้เฮ็ดคาดปุ๊บเจ๊ว่าเอาเฮ็ดคาดให้
ศูนย์เป็นจังซั่นศูนย์มันกวนตีน
นี่ได้เฮ็ดคาดได้ได้ได้คาดใหม่เลย
ศูนย์นี่มันศูนย์นี่มันเฮ็ดมันคิดว่าเฮาเนี่ยมันเคยตีนประจำ
เปลี่ยนลูกปืนลากคาดเฮ็ดได้บักหลายอย่างเลยแล้วคันนี่
โอ้มันก็พูดแหละ
ว่าได้รถใหม่น่ะเนาะ
ว่าจะแปลง
ราคาฮอดสามแสนน้อยว่าหน่อยบาทเนาะ
บ่บ่เอา ขาวกินบ่ได้
โอ้ยบ่เอาเด้ครับ
บ่เราขาวกินบ่ได้เน่า
ผมบ่เอาเด้ ลูกไฟฟ้าเสียสิ
ห้องน้ำบ่
สุดสุดคาดยังเฮ็ดให้ใหม่ เฮ็ดเปลี่ยนลูกปืนยังเปลี่ยนคาดก่อน เพราะว่ามันสิเบิดแล้วเปลี่ยนเลย
อืม บ่เพิ่นก็เบิ่งแล้วล่ะมันคันคันเฮ็ดบ่ดีเขาก็บ่อยากเฮ็ดเนาะ
แม่น เหตุสมผล แม่นเหตุสมผล
เขาก็ เขาเบิ่งแล้วว่ามันสมเหมาะสมควรแล้วล่ะก็คือคันเฮาเฮ็ดคันศูนย์เขาเฮ็ดบ่ดีเขาออกมาก็สิว่า
ศูนย์ ศูนย์จนว่าโอ้ซ้ำได้รถใหม่ได้เจ้าเขาว่า
เออคันคันเฮ็ดออกมาบ่
เพราะว่า
บอกมันว่าบักคนขับแก่นี่
ดีเขาก็สิ
บักคนขับละแก่
บ่ได้แกะ
บักคนขับละแก่
มันลงสิครับ
บัก
ถ้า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 เข้าศูนย์นี่คือมีตั้งแต่แบบ
แต่ยังบ่มีอยู่
เอามันผู้หลอก
เขาเจ้าจัดจัดเต็มอย่างเดียวว่าซั่นเถาะ
มันผู้หลอกตะกี้เขา
บ่ต้องห่วง
เขาเช็คให้ดิเขาเช็คให้ได้ว่าอันไหนต้องเปลี่ยนคือเฮ็ดดิ
อืม
ศูนย์
ถ้าบ่อั่น
เปลี่ยนมาแม่นศูนย์ซ่อม
<laughs> โอ้ยได้รถดีแล้วล่ะเจ้าบัด
สร้าง
โอ้ยหลาย
ใส่
สร้างทุนอย่างว่าโอ้
อย่างแล้วเนาะ
ใส่ต้มไก่
ตำได้รถใหม่ได้เจ้าเขาว่า
อืม
เฮ็ดใหม่เบิดล่ะเขาว่าทุกขาดทุนหยังได้หลายอย่างว่าซั่น
หลายอย่าง
นี่ครับคันนี้นะครับ
อีกปีอีกบักโดนเลยล่ะว่าซั่นเขาว่า
เป็นกี่อย่าง
ทำขึ้นมาใหม่
หัวเทียนก็เขาก็เปลี่ยนมาเนาะ
อืม
เอาเราย้ายบ่อยู่ดีกัน
ว่าแต่ว่าพากันมาเงินงอยจริงๆเขากับหยังบ่แรง
บ่ปิดร้าน
ต้มมาม่าไปไปไปซื้อมาม่ามาต้มเขา
เบิดเท่านั้น
ต้มมาม่าตอนแล้วว่ายากเลย นี่ไอ้เจ้ากวาไปใส่ด่างอยู่เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
ตากิน
บ่
ว่ายบ่ไปบ่เจ้านาย โอ้ด่วนขนาดนี้นี่บ่ไปเลยโอ้แน่นอนแน่นอน บ่
น้ำตกตาไปไหนก็นอนเลยเนาะ ลากล้อ
<laughs>
หัวตัว
นะครับ
ต้มมาม่าตัว เตาตะกอบ่ต้ม เตาตะกอมีอยู่
เอาสักวัน
คือพวกเขาต้มกินเลยโอ้
ไปก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ตอนเย็นๆนะครับ
ตอนเย็นๆที่ลมไม่มีด้วย
ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จากทีมงานสมเพช
สม